สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แอดมินช่องวันดีๆนะคะ มีสาระเกี่ยวกับ ต้นกระเป๋าสตังค์หรือที่เรียกว่าต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนะคะ ต้นกระเป๋าเงินกระเป๋าทองจะเป็นไม้มงคลนะคะ เป็นไม้มงคลนำโชค เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการเงินนะคะ ที่เห็นเป็นสีขาวๆนะคะ จะเป็นดอกที่เขาออกมาจากตรง กระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าเงินนะคะ บางคนก็จะเรียกว่าต้นกาบหอยนะคะ คนโบราณนะคะมีความเชื่อว่า ถ้าบ้านไหนหรือร้านไหนที่ค้าขายนะคะ จะนิยมปลูกต้นกระเป๋าสตังค์นะคะ ไว้หน้าร้านหน้าบ้านจะเรียกลูกค้านะคะ ทำให้การเงินดีค่ะ ค้าขายดี แล้วก็ รายจ่ายไม่ค่อยมีรายจ่ายนะคะ แล้วก็ช่วงไหนที่ออกดอกนะคะ จะมีโชคมีลาภทางด้านการเงิน อันนี้ก็เป็นความเชื่อสมัยโบราณนะคะ แต่ แอดลองเอามาปลูกนะคะ แต่ก่อนแอดไม่รู้จักนะคะต้นนี้ พอ แอดเริ่ม ปลูกไม้มงคลนะคะ ก็ ชอบแล้วก็เห็นที่ร้านก็เลย ซื้อมาปลูกนะคะ แล้วก็แอดก็สังเกตว่า ตั้งแต่ปลูกต้นกระเป๋าตังค์นะคะ รู้สึกว่าการเงินไม่ค่อยติดขัดนะคะ แล้วก็ ครอบครัวไม่ค่อยมีเรื่องให้จ่ายเงินให้เสียเงินนะคะ ไม่ค่อยมีรายจ่ายที่แบบ ฟุ่มเฟือย เกี่ยวกับปัญหาเรื่องที่ต้อง เงินออกกระเป๋านะคะ อาจจะเป็นความเชื่อหรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า แอดคิดว่าถ้าเราปลูก ต้นกระเป๋าตังค์นะคะ หรือที่เรียกว่ากระเป๋าเงินกระเป๋าทองไว้หน้าบ้านจะเป็นผลดีกับเรานะคะ วิธีปลูกก็ง่ายๆนะคะ ก็ปลูกดินธรรมดาก็ได้ ดินซื้อมีขุยมะพร้าวก็ได้นะคะ การรดน้ำก็รดปกติ ปลูก ที่ร่มก็ได้ ที่มีแสงรำไรก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าปลูกตรงที่แดดจัดๆนะคะ ที่โดนแดดมากๆ เขาจะทำให้ใบเขาลวกนะคะ แล้วก็ ใบก้านใบเขาจะเป็นสีดำๆนะคะ พยายามปลูกให้ โดนแดดนิดนึง มีร่มนะคะ จะดีมาก เป็นไม้มงคลที่ปลูกง่ายนะคะ แอดก็ปลูกขยายพันธุ์ สองสาม กระถางเลยค่ะ เวลาเขาออกดอกสีขาวๆนะคะ จะมีความสวยมากเลยนะคะ แล้วก็แอดก็เลยอยาก นำสาระดีๆนะคะ มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากหามาปลูกนะคะ บางคนนะคะก็ไปซื้อตามร้านที่ขายต้นไม้ก็ไม่แพงนะคะ แต่ถ้ามีเพื่อนๆที่ปลูกไว้นะคะ ก็มันก็จะมีต้นเล็กๆนะคะ เราก็สามารถไปขอเขามาปลูกได้นะคะ ก็ไม่น่าจะหวงห้ามอะไรนะคะ ก็ที่บ้านแอดนะคะจะมีสองกระถาง ก็จะออกดอกประมาณนี้เลยนะคะ ที่เป็นกลีบๆเขาเรียกว่าเป็นกระเป๋านะคะ บางคนก็จะเรียกว่าต้นกาบหอย ก็จะมีอยู่สองสายพันธุ์นะคะ ตามที่เห็นก็จะมีสีเขียวนะคะ กับสีม่วง ตอนนี้แอดยังไม่มีสีม่วงนะคะ แอดรอให้เขาออกลูกก่อน แอดก็จะไปแลกเปลี่ยนกับพี่ที่ทำงานนะคะ เพราะเพราะพี่ที่ทำงานแกมีต้นสีม่วงๆนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แอดฝากทุกคนกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับข่าวสารดีๆ สาระดีๆที่แอดจะนำมาฝากในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ